ครับเดี๋ยวเราจะทดสอบ <coughs> คันธนู limited นะครับสามสิบห้าปอนด์ที่ระยะยี่สิบเจ็ดครึ่งนะครับถ้าดึง สามสิบนี่ก็เพิ่มไปอีกหลายปอนด์อยู่นะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองดูกันครับวันนี้จะน้าวสักสามสิบนะครับลูกก็ยาว สามสิบเอ็ดนะครับอ่ะลองดูครับ ด้วยท่า เหมือนอาจจะเหมือนแมนจูหรือเปล่า <laughs> ดึงนะครับดึงให้สุดลูกนะครับ อืมอันนี้มันดึงเหมือนแขกอยู่นะครับ <coughs> ลักษณะพาดลูกแบบเอเชียนะครับ อืม นี่หุ้มหนังงูครับ ดูภาพจากด้านหลังกันนะครับ อืม แรงพอสมควรครับ อืม ลูกหนึ่งนะครับ เดี๋ยวจะถามความรู้สึกของ คนยิงนะครับรู้สึกยังไงนะครับ อืมรู้สึกยังไงครับเวลายิง
ว่าดึงมาเรื่อยเนี่ยโคตรแข็งเลยนะครับ
โอ้โหไส้บางๆนะครับ
มีแต่แค่
อันนี้นะครับ ก็เป็นคันแรกที่เกือบจะสมบูรณ์นะครับที่ผมพอใจนะครับ เพราะปกติคันสวยๆก็ขายกินหมดนะครับ <laughs> น้าวเลยนะครับน้าวเปล่าๆนะครับ น้าวที่มุมปากนะครับ ยังลากได้อีกเยอะนะครับแต่พอดีผมยิงสามนิ้วนะครับยิงลักษณะแบบ ลองโบนะครับก็เลยไม่ได้ทำเพื่อให้ลากยาวนะครับแต่ก็เผื่อไว้อยู่ ไปดูกลุ่มลูกธนูกันครับตอนนี้ยังกำหนดกลุ่มไม่ได้นะครับเพราะว่า ยังต้องปรับจูนอีกสักน่าจะ สองถึงสามอาทิตย์นะครับเพราะว่า ธนูพวกนี้ต้องมีการปรับในระยะสองอาทิตย์แรกเพื่อไม่ให้เกิดอาการบิดนะครับ เพราะถ้าหูบิดทีเดียวก็คือธนูพวกนี้จบเฮครับครับจบแล้วครับ